เชิญนะเชิญ นะว่ามีใบอนุญาตไหม
ค่ะ
นะแล้วจะขอความร่วมมือว่าการเสนอวิทยุ
ค่ะ
นะฮะมาตรวจเฉยๆนะฮะไม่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 มีแล้วมาขอเชิญพรุ่งนี้ทางภาคจะประชุมชี้แจงทุกทุกที่ฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะทุกชุมชนทุกที่ที่จะที่จังหวัดนะครับอันนี้นะครับนี่คุณนี่พระนะ
ค่ะ
ตรงนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นรับให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะได้
พรุ่งนี้ไม่ไปก็มีตัวต้องมีตัวแทนไปนะครับ
อ๋อไปเองค่ะ
ตามไปเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นรับให้เจ้าหน้าที่ผมหน่อยนะครับเชิญนะเชิญนะเชิญไหมฮะ
ค่ะ
ไปอนุญาตหน่อยฮะ ตอนนี้ตอนนี้เปิดอยู่ป่ะฮะ
ตอนนี้ปิดค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
ปิดตั้งแต่เขาเขาให้ทดลองออกอากาศไปก่อนยังยังไม่ได้ใบอนุญาตแต่ทีเนี้ย ไม่ได้เข้าไปเอาเอกสารที่กสทชว่าไปใบทดลองออกอากาศเขาให้ไปรับใบใบทดลองอ่ะใบอนุญาตเราไม่มี
อ๋อ
ครับผม
ทุกทุกสถานีจะไม่ได้
มัน อ๋อเปิดไม่ได้แน่ถ้าไม่
งั้นงั้น
ใช่
อนุญาตใช่ไหม
ถ้าถ้าตามตามตามประกาศอนุญาตก็คือถ้า
ใช่ใช่ สถานีวิทยุ
ครับผมครับครับ
จะมีรู้สึกว่ามีจะมีคลื่นแค่ประมาณสองหรือเปิดคลื่นแรกในสถานีเลยที่นี่เป็นคลื่นแรก ค่ะ
ก็มีชี้แจงว่าตรงนี้ไม่ได้นะครับถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะทราบค่ะ
ในเมื่อเขายังอนุมัติเขาอนุญาตใช่ไหมก็ถูกต้อง
ใช่ ใช่
นะก็ก็ก็
ต้องรอ
ทางทหารก็ขอความนะครับเราดูแล้วช่วงนี้นะครับอย่าไปเดี๋ยวคนรู้จักกันจะมองหน้ากันไม่ติดนะฮะเดี๋ยวเกิดมีปัญหาอะไรกันนะครับ
ค่ะค่ะทราบค่ะ
แล้วมีอะไรไหมฮะท่านปลัดจะมีอะไรชี้แจงท่านมีอะไรชี้แจงกันบ้างไหม
ครับครับก็ตามตามประกาศนะครับก็ต้องรบกวนขออนุญาต
ค่ะค่ะ ว่าก็ต้องรอว่าเขาอนุญาตเพราะว่าทุกทุกที่จะเป็นอย่างนี้หมดมันจะเดือดมันจะเดือดร้อนกันหมดค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพอนั่นเดี๋ยวพอสถานการณ์นั่นก็จะนั่นนะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้เรื่องเสาอากาศเนี่ยต้องขออนุญาตหมดเลย
ครับครับ
ขออนุญาตหมดค่ะ
อ่า
ขออนุญาตถูกต้องหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ครับก็ขึ้นพรุ่งนี้จะเชิญต้องไปนะฮะ
ไปค่ะ
ไม่ไปเดี๋ยวเขาจะมีไม่ไปไม่ได้นะครับเขาจะมีมาตรการคุมมาอีกทีนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ทางจังหวัดเขาเชิญนายทหาร
ค่ะ ไปค่ะไป
แม่ทัพของภาคภาคสองมาด้วยนะครับครับ
ค่ะ
ทางทางตำรวจผมไม่มีแล้วครับ
เปิดเปิดทุกวันค่ะ ตอนนี้ปิดคนหนึ่งคนเดียวค่ะ
อ๋อนี่ก็เขียนไว้เนี่ยฉายไว้เนี่ย นี่นี่ห้ามพูดเรื่องการเมืองนี่ต้องถ่ายไว้
เนี่ย
ออกมาเลยใช่ไหมครับ ออกมาเลยเราพร้อมเดี๋ยวไปกับธรรมะหรือเปล่าไปธรรมะก่อนก็ได้ แค่นี้พอแล้วครับเอาแค่ภาพพอแล้วไม่เอาไม่เอา
ติดหมดเลยพี่
ไปกันอีกเดี๋ยวทางทางทางนายอำเภอ
นึกว่ามา
ไปด้วย
นึกว่ามาจับอะไร
กลับไปเนี่ยครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับครับผมครับ
ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนหลักฐานอยู่ไหน ตามทางนู้นนะฮะตามทางนู้นเลย ตามตามทางนู้นนะฮะ